สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา สอนวิธี บ่มทุเรียนให้สุกไวนะคะ ไม่เกินสองวันก็ได้กิน อันนี้ อันนี้เราเจาะดูแล้วนะคะ มันแข็งเป๊กเลย นี่เห็นไหม แข็งเป๊กเลย อุปกรณ์บ่มเราก็มีวันนี้ มี เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อย นะคะ แล้วก็มีสำลี แล้วก็มีถุง มีหนังยาง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้เราตัดออกแล้วนะคะ ตัดควันมันออกแล้ว ตัดออกไปครึ่งนึง แล้วเราจะทำการทา เราจะทา เอ็ม ร้อย นะคะ เราเปิด เอ็ม ร้อย อันนี้เราก็จะเปิด เอ็ม ร้อย แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สำลีนะคะ เทใส่สำลีเลย เนี่ย โอเค ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่ควันมาเลย แปะใส่ควันมาเลย เนี่ย แค่นี้ แล้วเราก็จะเอาถุง เอาถุงมารัดนะคะ มารัดควันมัน เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะห่อ ห่อใส่กระดาษเลยค่ะ เนี่ย ห่ออย่างนี้เลย แล้วก็เราก็จะใส่ถุง ถุงนะคะ เอย เราจะใส่ถุง ใส่ถุงปิดไว้ โอเค เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เนี่ย ปิดไว้ ไม่เกินสองวันก็ได้กินแล้วค่ะ โอเคค่ะ